โหพี่เอก ทำไมลิฟต์มันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะเฮ้ย
มันเป็นลิฟต์โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ลิฟต์โรงพยาบาลทำไมเป็นแบบนี้
เออมีตัวตลกด้วย
ดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวขอออกไปดูด้านนอกนิดนึงนะ
เออไม่ต้องแปลกใจนะเนี่ยที่ตัวพี่เอกจะกลายเป็นตัวนี้
เฮ้ย ทำไมลิฟต์ยังไม่ปิดอีกอ่ะ
<laughs> พี่ฝนนั่นตัวอะไรอยู่นั่นน่ะลอยๆมา
เฮ้ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก
เพียบเลย
เฮ้ยเพียบเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ยน่ากลัวเดี๋ยวโอ้โหพี่เอกพี่ฝน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพี่เอกหนีเข้าลิฟต์ก่อน
พามาที่อะไรเนี่ย
โรงพยาบาล
ลิฟต์อะไรทำไมน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
ลิฟต์โรงพยาบาล
ลิฟต์แบบน่ากลัวมากเลยอะ เดี๋ยวขอแอบก่อนนะ
เขาเรียกลิฟต์แดงลิฟต์แดง
ลิฟต์แดงเหรอ
นี่ไงลิฟต์แดง
ลิฟต์แบบน่ากลัวจริงๆเลยอะน่ากลัวจัดเลยอะ เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าตอนนี้ประตูลิฟต์มันยังไม่เปิดอะ
เอ้ย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว ลิฟต์เปิดแล้วเฮ้ยอันนี้คุ้นๆนะพี่เอก
เม็ด อันนี้เหรอ
เหมือนเคยมา
อันนี้คือเจ้าหมีน้อยที่มันเป็นห้อง เขาเรียกห้องอะไรนะ
ห้อง control ไง
เออห้อง control
เอาไงดีอะเฮ้ยประตูลิฟต์
เอ้าปิดแล้วอะ
เฮ้ย มันปิดแล้วอะตัวอะไรออกมาเดี๋ยวขอเข้าไปแอบข้างในดีกว่า
เอาโดนปิดอ่ะ
แอบข้างในดีกว่าไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ทุกคน
พี่เอกเห็นตัวอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย
ตัวอะไรหรอ
เป็นคุณหมา
เป็นคุณหมาหรอ
คุณหมาตัวขาดขาดอ่ะ
คุณหมาตัวขาดเดี๋ยวนะฝั่งนี้มีตัวอะไรเปล่าเอ้าเพื่อนอยู่ข้างนอก
ใช่เขาพยายาม เข้ามานี่ไงดูดิ
พี่เอกเพื่อนอยู่ข้างนอกเข้าไม่ได้
พี่เอกว่าพี่เอกยืนตรงนี้แหละปลอดภัยสุดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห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 นี่ไงคุณหมามาแล้วอย่าดันเราอย่าดันเรา
นี่ไงเขายืนอยู่เฉยๆอ่ะ
นี่ไงโหตัวใหญ่มากเลยโหถ้าโดนปุ๊บตายแน่นอนเลยอะ
เฮ้ย เอ้ยพี่เอกโดน
ดูดิเอ้ย
พี่เอกโดนเกี่ยว
ไม่รอดแล้วอะดูดิ
ว้า
ตายเฉยเลยอะตกลงว่านี่ลิฟต์โรงพยาบาลแน่หรอ
นี่แหละลิฟต์โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรอะนี่เราป่วยเป็นไข้ไม่สบายไม่ใช่หรอ พาพี่ฝนมารักษาทำไมเจอลิฟต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่ากลัวจังเลย
อืม
ฮึบ เข้ามาอีกแล้ว
โอ้ย
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ก็อยู่ในลิฟต์ไงเมื่อกี้ขึ้นคราวนี้ลงแล้วกันนะ
โอ้ my god ทำไมเราเข้าลิฟต์มาเราเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้
ไม่ ไม่รู้เดินออกไปได้เลย
แต่แบบอย่างที่บอกว่านะลิฟต์ไม่แปลกเท่าไหร่เพื่อนเราสิแปลกทำไมมากันเต็มไปหมดเลย
<laughs> เออวันนี้มาเยอะมากเลย
มาเยอะมากเลยอะทุกคนเฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรตามมา
ไหนตัวอะไรตามมา
ไม่รู้ดิ
อันนั้นเพื่อนเรา เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
มีเสียงหวออะไรมาก็ไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยพี่เอกโดนพี่เอกโดนลำแสง
โอ้ ยมนุษย์ต่างดาวย่าเอ้
สาดส่อง
ยนี่โอ้โห
โห เกือบไป
ฝนรอด มาเฉยรอดมาเฉยรอดเฉยเลยอะ
อันนี้เราอยู่แอเรีย51เปล่า เขามาช่วยเพื่อนเปล่าเนี่ย
โห
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ตกใจหมดเลย ตายแล้ววะดิ
พี่ฝนตายเหรอ
โอ้ ตายเร็วมากเลยอะ
โอ้เดี๋ยวพี่เอกแอบก่อน
เนี่ยดูดิโดนลำแสงเมื่อกี้
ไหนอะ
ตายเลยเอ้ามีมนุษย์ต่างดาวออกมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราไม่มีอะไรเลยอะ
โอ้ my god โอ้ my god
หนีดิอย่างนี้
หนีดิหนีดิอย่างนี้ต้องหนีแล้วต้องจุก
โอ้ดิเอ้า
โอ้ยโอ้ยรอดเฉย
รอดเฉยเลย
โอ้ รอดเฉยเลยอะอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โห อยู่ดีๆก็เจอมะนาวต่างดุด
โอ้ แสงแสบตามากเลยอะเดี๋ยวขอหลบข้างกำแพงก่อนนะ
เดี๋ยวคือตอนนี้พี่เอกไม่รู้ใครเป็นใครเลย <laughs> เยอะมากวันนี้
ต้องขอหลบข้างกำแพงก่อน
อ้าวพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ วันนี้พี่เอกเพิ่งสอบเสร็จมาจะมึนๆเล็กน้อย
โอ้ คนเยอะมากเลยอะพี่เอกทำไมพามาในลิฟต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนเยอะมาก
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
ห้องอะไรก็ไม่รู้แต่ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะ ลิฟต์ค่อยโล่งหน่อย
เขาเหมือนมีงานจัดงานอะไรบางอย่างเนี่ยพี่ฝน
จัดงานเลี้ยงอะไรหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาดูตรงพี่เอกนี่ดิ
อะไรอะ ดูอะไรหรอ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันแวบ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 
เดี๋ยวนะตรงนี้มีห้องประตูทางเข้าอะไรสักอย่าง
แต่พี่เอกเดินเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรหรอเฮ้ยนั่นไงตัวอะไรก็ไม่รู้อ้าย
ดูดิ โอ้ยตายเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้
เฮ้ย
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
แล้วอยู่มันมืดเฉย
โอ้มือตื้อทำไมพี่เอกเหลือแต่หัว
มันมืดเฉย
เอ้ยตัวหาย
มืดตื้อๆเลยอะ
เอ้ยเอ้ยใครผลักพี่เอกลงมาอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมันอยู่ในห้องอะไรเนี่ยมืดตื้อๆเลย
กลับมาอยู่ในลิฟต์เหมือนเดิมแล้วแต่มืดตื้อๆเลย
มืดมากเลยอะ
เฮ้ยเขายังไม่ไปอีกอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตายแก้ว ทำไมพี่ฝนไม่ตาย
พี่ฝนออกมาแอบแล้วอ่ะนี่อยู่ในงานปาร์ตี้ งานปาร์ตี้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ ไปใหม่ไปใหม่ อยู่ไหนอะเอาอยู่นี่เหรอ
พี่ฝนแอบอยู่ข้างๆเนี่ย
การเอาหน้าแนบกำแพงแบบนี้ จะช่วยทำให้เรารอดตายจริงเหรอ
จะช่วยทำให้เรารอดพ้นจากอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานรอบข้าง
จริงอะ
<laughs> พลังงานเต็มไปหมดเลยดูสิมาแล้ว
จริงอะทำแบบนี้เราจะรอดเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกก่อน นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนกับ บ้านใครสักอย่างเนี่ยแล้วก็
อ้อมไม่ได้ด้วยเราต้องเข้าทางนี้
มันมีอาณาเขตอ่ะเราจะต้องเข้าไปข้างในบ้านอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะทำไม
แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้อะดิ
นี่คือพระราชา
ไหน
พระราชาที่แบบมีเลือดไหล
พระราชาเลือดไหลเหรอ
นี่ไง
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วมีคนเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยอะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาป่วยหรือเปล่า เขาป่วยไหม
ไม่รู้นี่เลือดไหลใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าเลือดไหล
เฮ้ยเขาว่าเป็นออร่ามากกว่า เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกดีกว่าชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ อุ้ยมาแล้วนั่นไง
ไหนอะ เฮ้ยเขาพุ่งไปไหนแล้วโอ้ยเขาไล่ฟันโอ้ อยู่ดีๆก็พุ่งมาฟัน
ข้างนอกแบบเป็นแสงสีเขียวหมดเลยอะ
พี่เอกตาย
เหมือนกับว่าเขาปิดไฟแล้วด้วยโอ้ รอดเหรอ
ไม่รอดหรอกพี่เอกเพิ่งหล่นลงมาใหม่
เฮ้พี่ฝนรอดเฉยเลยอะ
โว้มันเป็นกับดัก
เดี๋ยวนะถ้าเปิดประตูออกไปเนี่ยเราจะเจออะไรอะ
ไม่รู้สิ โอ้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้พี่เอกไม่สามารถตอบใครได้ทันนะ แค่เล่นก็ไม่ทันแล้ว
โห ข้างนอกประตูนั้นมันจะมีตัวอะไรเกิดขึ้นมาดูดิ
เฮ้ยมาริโอเหรอ
มาแล้วอะ เฮ้ยนี่มันด่านอะไรอะ
แม ปมาริโอแมปมาริโอพี่ฝน
แมปมาริโอเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีก็วิ่งเร็ว พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
กำลังวิ่งไป
ตืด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 
เฮ้ยนี่มันแมปอะไรอะมาแล้วอุ้ยสว่าง สว่างแล้วก็มืด
อ๋อนี่ไงโซนิก
โอ้ยโซนิกถูกขังเอาไว้ในนี้เหรอ
ปล่อยได้ไหม
ถ้าเราปล่อยออกมาจะกลายเป็นโซนิกปีศาจหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เอาลาขึ้นแล้วดูดิตัวดำปีเลย
เขาจะกลายเป็นโซนิกปีศาจหรือเปล่าพี่เอก
ไม่รู้เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
มาแล้วออกมาแล้ว
คงจะแตกแล
เฮ้ยก้รงจะแตกแล้วนั่นไงเป็นโซนิกปีศาจ
ว เดี๋ยวพี่เอกมาแอบข้างหลังดีกว่า
หมายความว่าเขานั่นไงเห็นแล้วนั่นไงโซนิกปีศาจจริงๆด้วย
ทุกคนโดนไล่ฆ่า และพี่เอกกำลังโดนไล่ฆ่า
โอ้ และเรากำลังจะโดนไล่ฆ่าเหมือนกันว้าย
ตัวเป็นชิ้นน่ะ
โซนิกปีศาจจริงๆด้วยดูดิ โอ้โห ตัวแตกแหลกสลายเลยอะตรงนี้มันมีอะไรให้เราสามารถใช้งานได้บ้างเปล่าอะ
เอา ไม่มีของฟรีบ้างเลยเหรอ
ไม่มีของฟรีอะดิ
ของฟรีไม่มีในโลก
เอาอันไหนดี เอาอันนี้ก็แล้วกัน
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
199 point speed coin เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
ฮึบ พี่ฝนเอา speed อันไหนมาก็ไม่รู้สปริงอันเขียวๆเนี่ย
พี่เอกเอาสีแดงเลยอ่ะพี่เอกจะได้วิ่งได้
โอ้พี่เอกมันลายตามากเลยอะพี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวคุณยายแกนนี่
อุ้ยมีคุณยายแกนนี่ด้วยเหรอ
พี่เอกจะออกไปจุกคุณยายแกนนี่ นี่เพราะพี่เอกมีความไวระดับเทพแล้วตอนนี้เอาไปไหนแล้ววะ คุณยายอยู่ไหน
คุณยายหายไปไหนเราก็ไม่รู้อะ
เมื่อกี้พี่เอกเห็นคุณยายอยู่นะ
คุณยายหายไปแล้วอะ
คุณยายอ่ะเมื่อกี้พี่เอกเห็นคุณยายอยู่นะ
เห็นคุณยายไหม
เข้าไปในบ้านเปล่า
คุณยายหายไปแล้วอะเฮ้ยโอ้โห
นั่นไงคุณยายอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยไฟดับอะ
อุ้ย คุณยายปิดไฟ
ไฟดับมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้โหมืดตื้อ อย่าเข้ามาคุณยาย
โอ้โอ้ โอ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง วิ่งตามพี่เอกไม่ทันหรอก
โอ้นั่นไงคุณยายแกนนี่มาแล้ว
พี่เอกเอาที่วิ่งมา
อุ้ยคุณยายแกนนี่มาแล้ว
ปื
โอ้ยหือ
ด
โอ้เป็นหมอกอ่ะโดนหมอกดูดิ
เฮ้ยใครจุดไฟใครจุดไฟ
อุ้ยไฟไหม้ด้วย ไฟไหม้อ่ะ
เอานี่ใครเนี่ยพี่ฝนนะ
เออพี่ฝนเอง สปริงพี่ฝนใช้งานอะไรไม่ได้เลยอ่ะเอ้ย
พี่ฝนใช้สปริงอะไรสปริงกระโดดเหรอ
สปริงสีเขียวอ่ะ
พี่เอกใช้สปริงวิ่ง
โอ้โหไฟไหม้เต็มไปหมดเลยโอ้รอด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 เฉย
โอ้รอดเฉยอิว
โอ้
เป็นไง
รอดเฉยเลยอ่ะ ดูดิข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้เป็น monster อ่ะสีแดงๆเต็มไปหมดเลยเต็มลิฟต์เลย
ไม่ใช่ monster นั่นเพื่อนเรา
เอาเหรอ <laughs> นึกว่า monster ตัวแดงกันไปหมดเลยอ่ะดูดิ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ใช่ไหมถ้าเราอยู่ในลิฟต์เนี่ยพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะปลอดภัยดีนะ
พี่เอกออกมาข้างนอกแล้วมืดตื้อๆเลย
แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกลิฟต์ปุ๊บเนี่ย ดูท่าทางจะแบบไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
อะไรไม่รู้เขียวๆอะไรไม่รู้เขียวๆอันนี้มีประตูอะไรด้วยอ่ะ
ประตูไปได้นะเข้าได้อ่ะ
พี่ฝนเราอยู่ในโรงเรียน
อยู่ในโรงเรียนเหรอ
ใช่เราอยู่ในโรงเรียน
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลยอะมืดตื้อเลยอะ
แล้วพี่ฝนไปตรงมืดๆทำไมเฮ้ยทำไมตรงนี้เขียวๆเฮ้ยเดี๋ยวครูบาว ครูบาว
มืดตื้อเลยครูบาวจริงด้วย ครูบาวไล่ตีเฮ้
อยู่ไหนเนี่ย
ย โดนครูบาวไล่ตีแล้วอะ พี่ฝนไม่ได้เป็นเด็กดื้อนะ
เดี๋ยว อย่าเบียดอย่าเบียด
ไม่ได้เป็นเด็กดื้อนะ
ครู
จริงๆแล้วอะเราเป็นคนดีเราเป็นเด็กดีนะทำกันบ้านส่ง
บาวตีทุกคน
ดูดิครูบาวตีหมดเลยอะเฮ้ยครูบาวใจร้ายอะ เฮ้ยครูบาวใจร้ายมาก
พี่ฝน พี่เอกไม่เรียกครูบาวด้วยไหม
เรียกว่าอะไรอะ
พี่เอกเรียกว่าครูบางได้ไหม เฮ้ยพี่เอกมาแอบในห้องน้ำ
โอ้โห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 
นี่รอดแน่นอน
โอ้ครูบาวไล่ตีทุกคนเลยออกไปจากลิฟต์ดีกว่า
ตอนนี้ แอบพี่เอกแอบในห้องน้ำรอดเลย
เฮ้ยรอดเฉย โหรอดเฉยเลยอะ
โอ้โห
รอดเฉยเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวด่านต่อไปเราจะเจออะไรอะ เราจะเจออะไรก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเราคลั่งมากเลยอะ เพื่อนคลั่งเพื่อนอยู่เฉยๆเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวลิฟต์มันร่วง โหเพื่อนกระโดดใหญ่เลยเราต้องรีบไปแล้วล่ะ
มืดตื้อๆ เฮ้ยนี่อะไรอะรูอะไรอะรูอะไรอะ
มืดตื้อมาก รูอะไรไม่รู้ลองโดดไปดิ
กระโดดไปก็ตายดิ
โดดไปดิ โดดไปเปล่าอ่ะ
ฟิว
จะโดดเปล่าอ่ะ
มืดอะ
โดดไหมโดดเหรอเฮ้ยมืดจริงอ่ะ
มันมืดอะ มืดเราไม่เห็นอะไรเลย
มองอะไรไม่เห็นน่ะ
กระโดดขึ้นมาเห็นเงาตัวเองนิดหน่อย
โหอะไรก็ไม่รู้แป๊บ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 อ่ะ เฮ้ยมันมืดมากเลยอ่ะใครมีอะไรเขียว
เอาแล้วอยู่ใต้ ท่อระบายน้ำ
ๆเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ยอิด
เฮ้ยนั่นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหมืดมาก
อิด โอ้ย โอ้โห
มันมืดมากมองเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้เขียวๆโอ้ย
นี่ไงผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอิด ใช่ไหม
โอ้ยโอ้โหมาแล้วโอ้ยโอ้โหตรงนี้ตรงนี้
โอ้ อย่าปาดผม
ตรงนี้ตรงนี้
จุกจุกสิครับ
จุกแล้วโอ้โห ไปไม่รอดสักทีอ่ะ
จุก อิดอิดอิดมายังอิดมายัง อิดอิด
ไม่รอดเลย
อิดยังไม่มาอิดยังไม่มา อิดอิดอะบุ๊ก
ไม่รอดสักรอบนึงอ่ะพี่เอกพี่ฝนไม่รอดเลยอ่ะ
โอ้ย พี่เอกรอด ดีจังที่ซื้อสปริงมา
โอ้โหไม่รอดเลย
เราต้องมีไฟนะนอกจา
ใช่เราต้องมีไฟอ่ะ
กสปริงต้องมีไฟด้วย
ไฟซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ที่เดิมนั่นแหละ ถ้าเราอยากได้ไฟเราต้องตายก่อน
เราต้องตายก่อนใช่ไหมเมื่อกี้พี่ฝนแบบตายไปแล้วอะแต่ว่าประตูต่อไปเราเปิดเจออะไรก็ไม่รู้ดิ
นี่
มาแล้วเอาเหมือนเดิม
มือตื้อๆเลย
เหมือนเดิมอ่ะพี่เอกตกลงมาเหมือนเดิม
เจอรูอีกแล้ว
ใช่เราเจอรูอีกแล้วอะ
นี่ไงเพื่อนจุดไฟเนี่ยมองเห็น
มองเห็นแล้ว เห็นแสงสว่างแล้ว มาแล้วเขียวมาแล้ว เขียวมาแล้วทุกคน
มองไม่เห็น
เขียวมาแล้ว
โอ้ยอะไรใครช็อตอะไรแถวนี้เนี่ย
มันเริ่มเขียวมาแล้ว เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
ไหน
ไปหาแอบก่อนดีกว่า หาที่แอบก่อน
มันไม่มีที่แอบนะถ้าเจออิฐอ่ะ
หาที่แอบตามกองขยะนะพี่เอก
ทำไมต้องตามกองขยะ
อิดมันจะได้ตามไม่เจอเราไง มาแล้ว
โอเค แดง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 
แดงต้องวิ่งหนีโหตรงนี้
นี่ไงมันไล่ฟันมาแล้ว
จึ๊บ โหกระโดดไม่ขึ้นน่ะ
แปลงนี้ดีกว่า
อยู่ตรงท่อระบายน้ำไม่ขึ้นน่ะ
ปืดโดดไม่ได้โดดไม่ได้ห้ามโดด ต้องวิ่งหลบอย่างเดียว
พี่ฝนมาแอบตรงท่อระบายน้ำ
อิด อิดมาแล้วอิดมาแล้ว
เย้
เอ้ ชนะเฉย
ชนะ
โอ
ชนะเฉยเลย
้
มองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งเลยทุกคน <laughs> ดูดิ โอ้ คนเยอะมาก จะมาเล่นอะไรกันในลิฟต์เนี่ย เบาๆหน่อยเดี๋ยวลิฟต์ร่วง
วันนี้เป็นวันรวม
วันรวมเพื่อน <laughs> โอ้ my god มาแล้วเอารูอีกแล้วเหรอ
โหนี้ มีคนถือนี่มาด้วยอ่ะ
ทำไมลงรูอีกแล้วอ่ะ
ลงอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเราอยู่ข้างบนเราจะไม่ตายใช่ไหม
ใช่พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะไม่ตายนะถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ย
แต่เราก็จะไม่เจอดิ อ้าวปาล์มฮัลโหลสวัสดีครับปาล์ม
แต่เราจะต้องหล่นลงไปแน่นอนเลยเพราะเพื่อนดันเรา
มีแววว่าจะหล่นนั่นไง
ใช่มีแววว่าจะหล่น
มาแล้ว
มายังเจอยัง
มาแล
ทำไมเราเจ้ออิฐบ่อยจังเลยอ่ะ
ว
เฮ้ยมาแล้ว
มีคนอยากเห็นอิฐ
มาแล้ว ดำมากเลยมืดมากเลยตอนนี้เอานี่ไงสว่างแล้ว
หาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงที่สว่างที่สุด
แล้วอิฐอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยพี่เอกโดนพี่เอกโดนไหลหลังพี่เอกโดนโอ้โอ้โอ้จุกหลบจุกหลบโอ้โห
ตอนนี้พี่ฝนอยู่ตรงที่แบบสว่างที่สุดเลย
อยู่ดีก็มาไล่ฟันกัน
อยู่ไหนแล้วอะ
เอาพี่เอกทำอิฐติดบั๊กข้างบน
ไหนติดบั๊กไหน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ติดมันมามันหลอกโอ้
เย้
เกือบไป
เฮ้ยผ่านอะดูเหมือนว่าทำไมเราเล่นอิดบ่อยจังเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มันมีหลายรอบจังเลยอะอิดอะ
พี่เอกอยากเจอตัวอื่นมั้งอ่ะ
ใช่อยากเจอตัวอื่นบ้างอะ
จริงมีปืนนะอยากยิงเอเลี่ยนด้วย
<laughs> มีปืนด้วยเหรอ
ไม่มีดิ
ประตูลิฟต์ยังไม่เปิดทุกคน
โอเค โหนี่ทำไมวันนี้เพื่อนเยอะจัง
เยอะมาก มาแล้วว้าวเฮ้ยผีตัวนี้แบบ น่ากลัวดูดิ
ตัวไหนอะออกไม่ได้อะ
มาแล้ว
เอ้านี่มันเป็นจุดวาร์ปอะพี่ฝน
เออมันเป็นจุดวาร์ปอะเราต้องเข้าไปอะดิเฮ้ยเราเจอแล้วว่า
เฮ้ย พีระมิด
แสดงว่าตัวนี้มันจะต้องเป็นแบบหัวหน้าปีศาจแน่นอนเลยอะ
พี่ว่าไม่ใช่หรอกถ้าพีระมิด
เนี่ยเป็นหัวหน้าปีศาจแน่นอน
ก็เป็นฟาโรห์ดิ
ไม่ใช่ฟาโรห์หรอก มันจะต้องเป็นหัวหน้าปีศาจอะพี่เอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนั่นไง เดินมาแล้วอะเดินอาดมาเลยอะ
เฮ้ยตัวนี้คุ้นๆนะพี่เอกจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอะ
ไม่รู้ดิเฮ้ยมาแล้วไฟดับแล้ว
เอาแล้ว ความมืดเป็นเหตุสังเกตได้
ไฟดับแล้วว่ะ
อย่าเพื่อนอย่าเข้ามาใกล้เราเราเสียว
ไฟดับแล้วโอเค
มาแล้ว
สว่างเฮ้ยมันไงนั่นไงมันคอยทำร้ายคน
สว่างปุ๊บจ้วงปั๊บ
นี่ไงมันคอยทำร้ายคนจริงด้วย
<laughs>
โอ้ยมันลงไปนอนเลยอะ
เอาผีดิ้น
เฮ้ยมันลงไปนอนอะดูดิ
ผีกระโดดไม่ดูไง
เฮ้ยผีมันลงไปนอนอะ
ผีกระโดดไม่ดูลงมาหน้าทิ่มเลยอ่ะ
เออมันลงไปนอนเฉยเลยอะ
เอ้าทำไม AI ผีมันอ่อนขนาดนี้เนี่ย
มันลงไปนอนเฉยเลย
ตกลงนี่
แสดงว่าผีตัวนี้แบบไม่เก่งไงดิ
จุดประสงค์ของการมาโรงพยาบาลของเราถูกเปลี่ยนไป
เออพี่ฝนหายป่วยเลยทันที
<laughs> วิ่งหนีจนหายป่วย
หายป่วยแล้วว่า เกี่ยวออกไปดูลิฟต์ต่อไปดิเริ่มชักเริ่มมันแล้วหมอไม่ต้องหาแล้วหาย ฮึบเฮ้ยเราเจออะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่เราออกมานอกโลกเหรอ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยพี่ฝนมีสวิตช์ด้วยอ่ะ
สวิตช์อะไรอ่ะ
พี่เอกดึงสวิตช์นะ
เฮ้ยเบียกมันเป็นไม่ใช่สวิตช์เปล่ามันเป็นคันโยก
นั่นแหละคันโยกกับสวิตช์มันต่างกันยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเราดึงออกไปเนี่ยเราจะเจออะไรหรือเปล่า
โยกเลยตรงนี้มีแบบโครงกระดูกเต็มเลย่อ่ะ
เฮ้ยมันมีแบบ ใช คนตายเยอะมาก
เฮ้ยนั่นไอ้นั่นมันพีระมิดเมื่อกี้เปล่า
เฮ้ยเบียก ไอ้นั้นมันอะไรอ่ะหุ่นอะไรอ่ะ
ไหนอะ
หุ่นข้างบนคือหุ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หุ่นข้างบนไหนอะ
มีดาบมีอัศวินเพียบเลย
รูปปั้นนะดี
เออนี่มีอัศวินเพียบเลย
มีรูปปั้นรูปปั้น
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยตัวอะไรโผล่มา
เฮ้ยมันมีตัวอะไรออกมาแล้วอะ
นั่นคนเหรอ
ตัวอะไรอะ
นั่นไงคนไล่ต่อยเพื่อนเราอยู่
เอาจริงดิ โอ้แต่เขาแบบไม่ได้เดินเร็วนะเขาเดินช้านะ
เออ
แต่แบบเฮ้ยหน้ายิ้มด้วยนะเขาบอกว่าหน้ายิ้มด้วย
ไหนนะยิ้ม
หน้าเขาอะหน้ายิ้มนะ
เอ้าไม่ทัน
ไม่ใช่แบบหน้าร้ายอะ
ได้ดู
หน้ายิ้มด้วยอะ โอ้โหคราวนี้เรามาเจออะไรที่แบบ อะไรที่มันไม่ได้น่ากลัวนะแต่แบบทำให้เราตายได้ด้วยอะ
อืม อันตรายมาพร้อมกับความเงียบ
เดี๋ยวประตูลิฟต์ต่อไปเราจะเจออะไรก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ออกไปไม่ได้แล้วอะออกไม่ได้
ติดลิฟต์กันแล้วตอนนี้
ใช่ติดลิฟต์อะอยู่ในลิฟต์ตลอดเลยอะไปไหนกันไม่ได้แล้วอะมันวนเวียนเอ้ยนี่ไงตัวนี้มาอีกแล้ว
แล้วอยู่ตรงนี้จะทำอะไรได้
ไอตัวนี้มาอีกแล้วว่ะ มันให้เราตามเข้าไปอะพี่เอก
ปาแล้วครับ
มันให้เราตามเข้าไปพี่เอกตามไปแล้วเหรอ
ตามไปแล้ววนๆอยู่แค่นี้เหรอ อยากเจอผีตัวอื่น
ตามเข้ามาอีกแล้วอ่ะ ไอผีตัวเนี้ยไม่ค่อยฉลาดอ่ะ
อ๋อผีตกกระป๋อง
เออผีตัวเนี้ยไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
แล้วดูยืนกันดิ ยืนกันเป็นแพรเลย
มาแล้วมาแล้วนี่ไง
สวัสดีทุกคนฉันคือผีที่ไม่ฉลาด
มาแล้วเออมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เราต้องแบบหนีหาทางรอดก่อน
หนีก่อนหนีก่อน
แอบก่อนเราต้องแอบก่อน
หนีก่อนอันตราย
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนมันไปไหนแล้วอ่ะ
เราสามารถกระโดดช่วยทำให้เรามองเห็นตัวเองได้นะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยมันไล่ฟันเพื่อนน่ะดูดิ
ใช่มันไล่ฟันเพื่อน
มันไล่ฟันเพื่อนใหญ่เลยอ่ะ
แล้วพี่เอกมาแอบอยู่บนพีระมิด
เฮ้ยคราวนี้มันไม่ติดแล้วอ่ะ โอ้ยคราวนี้มันฉลาดมันฟันเพื่อนใหญ่เลย
แต่เพื่อนไม่เป็นไรเลยตั้งแต่เพื่อนซื้อสปริงเหมือนเราเนี่ยเพื่อนก็ไม่เป็นไรเลย
โอ้โหดูดิเพื่อนแบบเยอะมากเลยอ่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าลิฟต์ของเราอ่ะจะเต็มไปด้วยเพื่อนนะเนี่ย
นะ เยอะจัดเลยอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
คือพี่เอกต้องบอกเลยนะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครมั้ง
ใช่
โอ้โหลิฟต์เต็มด้วยเนี่ย
เอานี่น้ำนี่ไง
ในหน้า
เนี่ยเจอน้ำแล้ว
พี่เอกหาไม่เจออ๋ออยู่นี่
เจอน้ำแล้วโอ้น้ำมายืนแอบไกลๆห่างไกลผู้คนเฮ้ยมาเจอที่ใหม่แล้วอ่ะ
นี่ พี่ฝนนี่มันเป็นคุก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  คุกอะคุกอะ
ในคุกเหรอ
ใช่
แล้วมันจะมีตัวอะไรอยู่ในคุกก็เปล่าอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกอยู่ในคุก เฮ้ยตรงนี้มีทางแบบ ทางแปลกๆด้วยอะเหมือนโดนแบบหักเอาไว้อะ
ทางอะไรแปลกๆอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันมืดมากเลยอ่ะทุกคน
มืดจังเลยทุกคน
พี่เอก พี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมันมืดอ่ะ
พี่เอกเห็นแค่แบบขอบหัวตัวเองกับเส้นผม
โอ้ my god
เห็นแล้วสว่างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงอะไรก็
เฮ้ยมันมีตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เป็นหน้ากากอะหน้ากากขาวๆอะ
เป็นผี
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มาประจันหน้าเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนแอบแล้วพี่เอก
พี่เอกก็เข้าไปแอบแล้วเหมือนกัน
แอบแล้วแอบเนียน
เออแอบเนียนแอบอยู่กับใครไม่รู้
แอบอยู่กับพี่ฝนนี่แหละ
อ้าว
แอบอยู่กับพี่ฝนนี่แหละพี่เอก นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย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 
เราเห็นแล้วไอ้ชนะ
เฉียดหวุดหวิด
โอ้โหพี่เอก โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะดูเหมือนว่าลิฟต์มันจะสยองมากเกินไปแล้วนะ
เออ
โอ้เอาเป็นว่าวันนี้เราพอเท่านี้ก็แล้วกันสงสัยไม่ได้หาหมอแล้วล่ะเราจะต้องรีบกลับบ้านแล้วนะเอาเป็นว่าท่านเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวุ่นวายวุ่นวายแบบนี้แล้วก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอก
<laughs> คงต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้มาเล่นกันใหม่นะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าที่
อ่ะเดี๋ยวออกไปดูก่อน
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ